สวัสดีค่ะ วันนี้ทางมหาวิทยาลัยพะเยา โดยวิทยาลัยการจัดการกรุงเทพมหานคร ได้ทำการวิจัยเรื่องของการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์นะคะ วันนี้เราได้ลงพื้นที่ไปที่วัดทองนพคุณเขตคลองสานกรุงเทพมหานคร ตามโครงการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ หนึ่งชุมชนหนึ่งนวัตกรรมค่ะ มีสาระเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายเลยนะคะ เราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
วิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยพะเยา มีโครงการหนึ่งคณะหนึ่งชุมชนนวัตกรรม จึงลงพื้นที่ทำการวิจัย เพื่อพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ ในชุมชนวัดทองนพคุณ เขตคลองสาน กรุงเทพมหานคร เมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานี ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ได้มีชาวไทย ชาวจีน ชาวมุสลิม ชาวโปรตุเกส ตามเสด็จลงมาด้วย โดยได้ทรงพระราชทานที่ดินให้ตั้งศาสนสถานและบ้านเรือน รอบๆพระราชวัง จึงเกิดเป็นชุมชนต่างชาติ ต่างศาสนา ซึ่งมีลักษณะพหุวัฒนธรรม บริเวณฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาคือ ฝั่งธนบุรี ในชุมชนฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา บนผืนแผ่นดิน บริเวณคุ้งน้ำที่เรียกขานกันว่า บางมะกอก เขตคลองสานเป็นเมืองท่าภายนอกของกรุงศรีอยุธยา ซึ่งเป็นเมืองท่าภายในแผ่นดิน เป็นท่าเรือที่สำคัญเพื่อขนถ่ายสินค้า โดยเฉพาะเรือเอี้ยมจุนที่บรรทุกข้าวเปลือกมาส่งไซโลที่คลองสาน เพื่อเข้าโรงสีและส่งออกไปทั่วโลก คลองสานเป็นย่านการค้านานาชาติ เป็นโกดังเก็บสินค้า มีพ่อค้านานาชาติมาจอดเรือสำเภา พักรอเวลาลมมรสุม วัดพิชยญาติการามวรวิหาร เดิมเป็นวัดร้างสมัยอยุธยา สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาพิชัยญาติ หรือสกุลบุญนาค ปฏิสังขรณ์ถวายรัชกาลที่สาม เมื่อข้ามถนนมาก็จะเดินเข้าสู่อาณาจักร หรือดินแดนแห่งสิทธิสตรี คือเดินเข้าซอยวัดอนงคารามวรวิหาร วัดนี้สร้างโดยสตรีคือท่านผู้หญิงน้อย ภริยาสมเด็จเจ้าพระบรมมหาพิชัยญาติ วัดอนงคาราม เป็นที่ตั้งของโรงเรียนสตรีแห่งแรกของสยามประเทศ เพราะในสมัยโบราณห้ามผู้หญิงเรียนหนังสือ ท่านเจ้าอาวาสวัดอนงคาราม ได้ก่อตั้งโรงเรียนประถมสำหรับเด็กผู้หญิงเป็นโรงเรียนแรกในวัดแห่งนี้ และศิษย์เก่าดีเด่นของโรงเรียนคือ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ซึ่งมีบ้านในวัยเด็กอยู่ในซอยวัดอนงคารามนี้เอง วัดอนงคาราม เป็นวัดที่ผู้หญิงสร้าง เป็นวัดที่ปกป้องสิทธิสตรี ให้โอกาสเด็กผู้หญิงได้อ่านออกเขียนได้ เพื่อสามารถท่องไปในยุทธภพแห่งศาสตร์และศิลป์แห่งสติปัญญา และเด็กผู้หญิงคนหนึ่งได้รับโอกาสนั้น เพื่อมาส่งมอบความเป็นอัจฉริยะนั้นแก่องค์พระมหากษัตริย์ไทยทั้งสองพระองค์ในเวลาต่อมา ขณะนี้เรากำลังเดินเข้าอุทยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี บริเวณสวนสมเด็จย่าร่มรื่นไปด้วยต้นไม้ใหญ่ อายุร้อยสองร้อยปี ที่ยังหลงเหลืออยู่ในฝั่งธนบุรี ณ ที่แห่งนี้ เด็กหญิงสามัญชนคนหนึ่ง เคยอาศัยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ในวัยเด็ก คุณพ่อเป็นช่างทอง ซึ่งมีบรรพบุรุษอพยพมาจากอยุธยา หลังเสียกรุง ทุกเช้า เด็กหญิงคนนั้นก็จะเดินจากบ้านไปโรงเรียนสตรีวัดอนงคาราม หัดอ่านกอไก่ขอไข่ จนอ่านออกเขียนได้ และเด็กหญิงคนนั้นก็เติบโตเข้าศึกษาวิชาพยาบาลที่โรงพยาบาลศิริราช และได้รับทุนพระราชทานไปศึกษาต่อ ณ ประเทศสหรัฐอเมริกา และได้อภิเษกสมรสกับสมเด็จเจ้าฟ้ามหิตราธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก เดินทะลุซอยด้านหลังอุทยานสมเด็จย่า ไปทางริมแม่น้ำเจ้าพระยา ก็จะสามารถไปไหว้เจ้าที่ศาลเจ้ากวนอู และในบริเวณใกล้เคียง ก็สามารถเยี่ยมชมมัสยิด กูวาดินอิสลาม อายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี แหล่งท่องเที่ยวที่ห้ามพลาดคือ สตรีทฟู้ดถนนท่าดินแดง ของเขตคลองสาน เป็นย่านการค้าเก่าแก่ของแหล่งชุมชนค้าขายหลากหลายเชื้อชาติ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่สนใจประวัติความเป็นมาของชุมชนจีน ที่หอบเสื่อพื้นหมอนใบมาจากเมืองจีน กับสำเภาจีนมาถึงแผ่นดินสยาม ก็จะต้องไม่พลาดการมาเยือนล้งหนึ่งเก้าหนึ่งเก้า เพราะล้งมาจากคำว่าฮวยจุ่งล้ง ซึ่งแปลว่าท่าเรือ ท่าเรือฮวยจุ่งล้ง เป็นท่าเรือกลไฟแห่งแรกของประเทศไทย อาคารของล้งหนึ่งเก้าหนึ่งเก้า คือคฤหาสน์บ้านประจำตระกูลของตระกูลหวังหลี เป็นอาคารรูปตัวยู สถาปัตยกรรมจีน มีไซโลเก็บข้าวเปลือก ปัจจุบันกลายเป็นห้องฮอลล์จัดอีเวนต์จัดประชุม หลังจากเยี่ยมเยียนชุมชนรอบๆศาสนสถาน และย่านการค้าในเขตคลองสาน มาจนถึงชุมชนแห่งหนึ่ง ซึ่งกำลังอยู่ท่ามกลางวงล้อมของตึกสูง สิบถึงยี่สิบ ชั้น คือชุมชนวัดทองนพคุณ ในซอยสมเด็จเจ้าพระยา สิบเจ็ด มองให้ทะลุตึกที่ล้อมวัด เราก็จะเห็นความจริงที่ซ่อนแฝงอยู่ เมืองกำลังกลืนชุมชนท้องถิ่น วัดท้องถิ่น หรือจะพูดเป็นภาษาเศรษฐศาสตร์ผสมรัฐศาสตร์ ก็จะเป็นทำนอง โลกาภิวัตน์ globalization กำลังขม้ำท้องถิ่นอภิวัตน์ localization คำถามคือ ชุมชนนั้นคือ ชุมชนวัดทองนพคุณจะรอดไหม เพื่อตอบสนองคำถามดังกล่าว วิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยพะเยา จึงตัดสินใจเลือกชุมชนวัดทองนพคุณ เป็นพื้นที่ของการวิจัยหนึ่งคณะหนึ่งชุมชนนวัตกรรม และตั้งเป้าหมายของการวิจัยคือ พัฒนาชุมชนวัดทองนพคุณ ให้เป็นชุมชนนวัตกรรมด้านการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ เพื่ออยู่รอดท่ามกลางกระแสโลกาภิวัตน์ หัวใจของการพัฒนาชุมชนอยู่ตรงที่ว่า ชุมชนต้องเป็นผู้พัฒนาตนเอง ต้องลงมือทำเอง โดยมีนักวิจัยเป็นพี่เลี้ยง การลงพื้นที่จริง พูดคุย สัมภาษณ์เชิงลึก ประชุมกลุ่มย่อยกับชุมชน บ้าน วัด โรงเรียน ตั้งคำถามกับชุมชน เพื่อให้ชุมชนค้นพบตัวเอง ค้นพบทรัพยากรที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชน ค้นพบศักยภาพของชุมชน เพื่อนำมาสร้างเป็นสมรรถนะชุมชน
ดังนั้นการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์เนี่ย เป็น กระแสใหม่นะซึ่ง เวลานี้ก็ทำกันทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นยุโรปอเมริกา นะอังกฤษอิตาลีฝรั่งเศสและประเทศไทยด้วย
เมื่อชุมชนค้นพบศักยภาพด้านทรัพยากรท่องเที่ยวแล้วว่า ชุมชนมีอะไรมาขายเป็นสินค้าและบริการบ้าง ชุมชนก็จะฝึกทักษะในการนำศักยภาพมาสร้างเส้นทางท่องเที่ยวในชุมชน ชุมชนจำเป็นต้องทำความเข้าใจกับหลักการนำทางการพัฒนาของประเทศไทยคือ จะพัฒนาตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า ซึ่งหมายถึงการใช้สมรรถนะชุมชนสร้างเศรษฐกิจวัฒนธรรมชุมชนแบบพอเพียง ซึ่งครอบคลุมทุกมิติของการดำรงชีวิต ได้แก่ สิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม เศรษฐกิจ และสังคม โดยกิจกรรมทั้งหมดควบคุมด้วยจิตที่ไม่โลภ จึงพอเพียง
ใจว่าแผนยุทธศาสตร์เนี่ยมันมีความสำคัญอยู่สองนะคะอันที่หนึ่งก็คือ เราต้องรู้ปัจจุบันว่าเราเป็นใคร เราทำอะไรอยู่ เรามีจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสอุปสรรคยังไงจุดแข็งจุดอ่อนปัจจุบันเป็นยังไงโอกาสอุปสรรคในอนาคตเป็นยังไงแล้วข้อสำคัญที่สุดเนี่ยคำว่ายุทธศาสตร์ก็คือ เราสมมติว่าเราเป็นกระต๊อบใช่ไหมคะเราอยากจะเป็นตึกระฟ้าเนี่ย เราจะต้องมีหนทางที่จะไปเป็นตึกระฟ้าหนทางที่จะไป how to go there เนี่ยคือยุทธศาสตร์ที่เราเรียกยุทธศาสตร์ก็คือวิถีที่ฉลาดที่สุดเพื่อไปสู่เป้าหมาย
ในขณะนั้นชุมชนก็พร้อมที่จะสร้างแผนพัฒนาชุมชนเอง โดยกำหนดวิสัยทัศน์คือ แผนที่นำทางการพัฒนา ความปรารถนาที่จะเป็นจุดหมายปลายทางท่องเที่ยวระดับโลก ชุมชนจึงสร้างจุดขายในรูปของแบรนด์ท่องเที่ยวชุมชนวัดทองนพคุณ สี่ แบรนด์ ที่ต้องทำให้สำเร็จ เมื่อมีความฝันแล้วก็ต้องทำฝันให้เป็นจริง ด้วยการแปลงแบรนด์เป้าหมายที่มุ่งหวังไว้ในอนาคตให้เป็น action โดยใช้นวัตกรรมเชิงยุทธศาสตร์ Time Machine และลงมือทำโครงการของแต่ละแบรนด์ ทำแบรนด์ท่องเที่ยว วัดทองสองธรรมให้เป็นจริง ชุมชนได้ร่วมมือกันปรับปรุงสิ่งแวดล้อมในบริเวณพุทธาวาสและบริเวณท่าน้ำของวัด ซึ่งเป็นการทำบุญพื้นฐาน การทำบุญหมู่บ้านให้เป็นรมณี เพื่อทำแบรนด์ แกะรอยพุทธศิลป์สู่แกนพุทธศาสตร์ ให้เป็นจริง บ้าน วัด โรงเรียน ของชุมชนวัดทองนพคุณ ได้ร่วมมือกันสร้างโครงการอบรมการปฏิบัติจิตตามแนวไตรสิกขา คือศีล สมาธิ ปัญญา เพื่ออนุรักษ์ประเพณีการสมาทานพระกรรมฐาน และพัฒนาจิตใจของคนในชุมชน และนักท่องเที่ยว เพราะศาสนาพุทธเป็นศาสนาของการปฏิบัติจิต และมนุษย์เป็นสัตว์โลกที่ต้องฝึก เพื่อทำแบรนด์ ท่องเที่ยวจิตอาสาพัฒนาผู้ประกอบการใหม่ คือ สตาร์ทอัพ ด้านการท่องเที่ยว ชุมชนจัดทำโครงการอบรมมัคคุเทศก์วัดทองนพคุณ และสร้างสตรีทฟู้ด ซอยวัดทองนพคุณ เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนแบบพอเพียง เพื่อการกระจายรายได้ อันจะเป็นการเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน โดยพลังประชารัฐ โดยการระเบิดจากข้างใน ควบคู่ไปกับการเชื่อมโยงกับประชาคมโลก ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ในยุคโควิด สิบเก้า เมื่อนักท่องเที่ยวมาวัดไม่ได้ วัดก็ต้องเคลื่อนไปหานักท่องเที่ยว เพื่อทำแบรนด์ ท่องเที่ยววัดทองคลองสานเสมือนจริงยุคโควิด สิบเก้า ให้เป็นจริง ชุมชนจึงได้รับการอบรมด้านเทคโนโลยีการท่องเที่ยวเสมือนจริง และร่วมสร้างวิดีทัศน์สั้นๆ เพื่อเผยแพร่วัดไทยไปทั่วโลกบนอินเทอร์เน็ต กล่าวโดยสรุปก็คือ หมู่บ้านคือจุดแตกหักของการพัฒนาความสำเร็จของการพัฒนาประเทศ อยู่ที่ เจ็ดหมื่น หมู่บ้าน ที่กำลังรอคอยนักวิจัยบุกเข้าไปในสนามรบนี้ เพื่อสนับสนุนชุมชนให้สร้างแผนพัฒนาตนเอง การพัฒนาชุมชนเป็นหน้าที่ของชุมชน ต้องทำโดยชุมชนและเพื่อชุมชน โครงการพัฒนาชุมชนนวัตกรรมวัดทองนพคุณ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงคือ หนึ่ง เกิดแผนพัฒนาสิ่งแวดล้อม ทำหมู่บ้านให้เป็นเมืองน่าอยู่ สอง เกิดแผนพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนพอเพียง ซึ่งทำให้เกิดผู้ประกอบการใหม่ ด้านไกด์และสตรีทฟู้ดวัดทอง สาม ทำให้เกิดการพัฒนาจิตควบคู่ไปกับการพัฒนากายและวัตถุ สี่ ทำให้เกิดการทำวัดทองนพคุณ จากออฟไลน์ไปเป็น online temple สิ่งสำคัญที่สุด ทำให้เกิดการร่วมแรงร่วมใจของบ้าน วัด โรงเรียน ในการพัฒนา ทำให้ทุกคนภาคภูมิใจในอัตลักษณ์ของชุมชน เกิดความรักท้องถิ่น รักบ้านเกิดเมืองนอน และประเทศชาติ และการพัฒนาจากหมู่บ้านยั่งยืนสู่ประเทศไทยยั่งยืน โดยผลของการวิจัย ทำให้เกิดการพัฒนาเป็นหนึ่งชุมชนสองระบบเศรษฐกิจคู่ขนานกัน โดยมีระบบทุนนิยมและเศรษฐกิจพอเพียงไปพร้อมๆกัน
คณะผู้วิจัยต้องขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยพะเยานะคะ ที่ให้การสนับสนุน และขอขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกๆท่านค่ะ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลของการวิจัยครั้งนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาการท่องเที่ยว และการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ